ผมชื่อสมเกียรติประสงค์ผล ผมอยู่หมู่สิบเอ็ดบ้านเลขที่หนึ่งห้าหก หมู่สิบเอ็ดตำบลไซอออำเภอวัฒนา ผมใช้ปุ๋ยเคมีมาหลายปี มันก็ในระยะสี่เดือนเนี่ยมันไม่สูงถึงขนาดนี้แล้วมันหัวก็ไม่ดกหัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ แต่ปีนี้ มาใช้ปุ๋ยเอสคลาสเป็นปีแรกเนี่ย รู้สึกว่า ให้มัน ต้นโตแข็งแรงต้นอวบสวย แล้วก็ให้หัวดกเนี่ย หัวเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยหัวดกมากๆเลยหัวใหญ่ เนี่ยนี่เอาขุดให้ดูอันนี้
อ๋อสองต้นเลยเนาะ
นะ ครับ
อ๋อ
ธรรมดามันสี่เดือนที่เคยปลูกมาน่ะจะไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก อ่ะหัวใหญ่สุดก็จะเป็นขนาดนี้แต่ปีนี้ใหญ่มันแล้วดกมากทุกปี
อ๋อ
ต้นหนึ่งอย่างเก่งก็ห้าหัวหกหัว
อืม
แล้วปีนี้ ปีนี้มันดกมากก็อยากจะแนะนำชักชวนเพื่อนเกษตรกรด้วยกัน ขอให้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสเถอะแล้วจะไม่ผิดหวัง กับ ที่เราจะได้เอาไปบำรุงต้นมันให้เรา แข็งแรงแล้วก็ให้หัวดก ให้ได้ผลผลิตมาก มากก็คิดว่าปีนี้ผลผลิตมันปีนี้จะต้องได้มากกว่าทุกๆปี ที่ผ่านมาปีที่แล้วผมผมนี่แปลงนี้ได้ ได้สี่สิบเก้าตันสิบกิโล แต่ปีนี้คิดว่าจะไม่อยู่หรอกจะต้องมากกว่ากว่านี้อีกเป็นครึ่ง เพราะว่าสังเกตดูหัวมันมันดก
ผมนายสมคิดอนุรักษ์บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลหายโศกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ผมใช้ปุ๋ยเอสคลาส ตั้งแต่เริ่มปลูกคือ
อ๋อ อ๋ออันนี้มันกี่เดือนครับ
มันสี่เดือนครับ
อ๋อแล้ววิธีทำทำยังไง
คือ น้ำยาของแอดคลาสครับ
อ๋อ
ใช้แช่ท่อนมัน พอแช่ลำมันแล้วก็พ่นด้วยปุ๋ยน้ำเอสคลาสครับ
อ๋อ
พ่นห่างกันเจ็ดวัน ประมาณสามครั้ง
อืม
ส่วนปุ๋ยเม็ดก็
อ๋อ
หว่านตามร่องครับ ไร่หนึ่งผมใช้สองลูกครับ
อ๋อนี่นี่นี่ขุดให้ดูด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอให้ดูสามต้นเลยนะ
ครับมือ
โอ้โหใหญ่ใหญ่ทุกต้นเลย
ได้ครับ ต้น
คือ
ก็ยอมรับว่าปุ๋ยของแอดคลาสนี่ดีครับที่ผมใช้มาก็มีปุ๋ยยี่ห้อเลยครับเยี่ยมจริงๆครับแอดคลาสครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางกิติยาบุญราชค่ะ บ้านเลขที่ สองศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง ถนนภูมิวิถี อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ปกติแล้วจะใช้แต่ปุ๋ยเคมีตลอด ครั้งแรกก็ผลผลิตก็เยอะ หลังๆมาก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ก็เลยมาลองใช้ปุ๋ยอินทรีย์เอสคลาสดู ครั้งแรกเขาแนะนำให้ใช้ปุ๋ยน้ำแช่ลำมันก่อนนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาที อ่าแล้วเราก็ไปปลูกนะคะ ก่อนที่จะปลูกก็ลองก้นหลุม หลังจากนั้นประมาณสัก อ่าหนึ่งเดือนแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำตามนะคะ พอสองเดือนต่อมาแล้วก็ใช้ปุ๋ยเม็ดหว่าน ค่ะ และหลังจากนั้นก็ฉีดปุ๋ยน้ำอีกประมาณสักสองหรือสามครั้งนะคะ อ่าขณะนี้มันของเราได้อายุประมาณสี่เดือนกว่าๆใครก็ว่าเราปลูกมันช้าจะไม่เห็นผล แต่ตอนนี้มันของเรากลับสวยกว่าทุกสวน บางสวนนี้จะล้มนะคะ โตแล้วจะล้มแต่ของเรานี่แข็งแรงไม่ล้มค่ะ ใบนี้จะเขียวเข้มใบใหญ่ใบโตนะคะ แล้วข้างล่าง นะลำมันนี่ก็รู้สึกจะ ใหญ่ผิดปกติกว่าทุกปีที่ปลูกนะคะค่ะนี่ดิฉันจะขุดให้ดูค่ะ มันสี่เดือนกว่านะคะ แต่หัวมันเนี่ยมีแล้วนะคะ ค่ะดินก็ร่วนซุยแต่ก่อนดินแข็งค่ะ ตอนนี้ดินร่วนซุยดีมาก ใช้มือขุดก็ได้ค่ะ ปกติแล้วนะคะมันไร่หนึ่งดิฉันจะได้ประมาณสี่ตัน แต่ปีนี้กะว่าจะได้สักประมาณแปดตัน ค่ะหัวเยอะมากเลย โหรอบเลย ปกติแล้วนี่แปดเดือนสิบเดือนเราจะเก็บมันนะ แต่นี้คิดว่าหกเดือนก็คงจะเก็บได้แล้วนะคะ ต้นหนึ่งนี้จะออกก็ประมาณสักเจ็ด เจ็ดกิ่ง แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นสิบฝ่าค่ะ ปีที่แล้วมันจะเป็นเชื้อราค่ะ ปีนี้ไม่มีเลยค่ะ แมลงก็ไม่มารบกวน มั่นใจในปุ๋ยเอสคลาสค่ะ อยากจะเชิญชวนเกษตรกรทุกคนให้มาใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะคะ ลองก้นหลุมแล้วฉีดพ่น ใช้ควบคู่กันแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ